ค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนากับฮานอยค่ะ เป็นเพียงแนวทางคือเก่าค่ะ ประจำวันที่ 19 พฤษภาค่ะ แม่นางเงือกเพิ่นเด่นหยังว่าติ เนี่ยค่ะ เพิ่นเด่น 526 ว่าซั่น ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ น่าจะเป็นเลขเด่นประจำวันของเพิ่นค่ะ จากแม่นางเงือก ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นางเงือกนำแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ